แล้วก็บ่คาวพร้อมเวลาเฮ็ดกินเขาว่า
มาเด้อพี่น้อง ต้มเป็ด ต้มเป็ด
กินมันหมดอิ่มๆ นะ จังเมือมื้อนี้
นี่เมือกคาวมันจังซี่เขาว่า คันเอาน้ำฮ้อนลวกจังซี่เสียออกเบิดเลย
ต้มเด่นต้มมาติ โอ้ ไอ้เบิดละท่าต้มเลย
ไงของมึง
ท่านเห็นครับ
ด้ามมีด เอาเหรอ หัวมีดผักคอนี่เป็นหยัง
แค่เอาเราใส่จักกัก
นี่แม่เฮ็ดจังซี่แม่ นี่แม่ ย่านแต่มันตายไวบ่ผ่านต้น
บ่ถือก็บ่เห็นมัน
เอาน่ะปลายมีดเนี่ย จะค้อนนี่ยังจะสิตายอยู่
คุได้เบิด
กินข้าวท่งครับ กินข้าวท่งมื้อนี้
ไม้ท่อไม้แกงขี้หมานี่มันสิตาย
โอ้ เด่นกินดีเว้ย
กินเผ็ดๆ กินบักส้มหลายๆเจ็บท้องเด้อเบิดเด้อ
แล้วก็น้ำนี่ไหม เนี่ยน้ำไม่ถังไหน
โอ้ย กินน้ำหอมดีกว่า
โอ้ย บ่าวเดียนถนัดแดก
บักม่วงครับมื้อนี้
เออ เอา ช่วยดู
บักม่วงครับ มาครับ หอมนะครับ หอม ว่างๆ ใส่หอม เอา
<laughs> เอาของบ่เฮียเหรอ
เอาใส่ไปนี่ครับ
ใส่เลย
นี่ครับ แจ่วครับ แจ่วปลาแดก
ใส่มื้อนี้บ่
เอ้ หาจังซี่ครับ
ใส่ตัวเดียวแล้วพี่กบ
อ้าว เรามักส้ม มึงอย่าไปถามเราเด้อ แล้วต้มกินผู้เดียวตู้ดากดับ
ๆ เลือกครับ
แดงได้ห้างมาแดงดีเลย
โอ้ย อย่าไปหาแนวยากไปเถอะ
ปวด บ่าวเดียนถนัดแดก
แดงมาแดง ม่วง กินขาดแก่คุมมาเลย
ปลาเก่งขึ้นหุ่นค่อยตอน
อีสานบ้านเฮานี่แหละ
ใส่ส้มครับ ใส่ส้ม
ผู้ใดเฮ็ดแจ่วแดนมาโพดผงชูรสอ่ะ
โอ้ย ใส่น้อยเดียวนึงเด้อคุณ
หวานจ่วยๆ อยู่เนาะ
หวานปลาแดก
ขาดแต่ใบซดน้ำเนาะ
หวานเนี่ยก็ใส่น้ำตาลเว้ย
สารพาเที่ยวครับมื้อนี้ โอ้
อีสานมันกินต้มปลาไหลนี่
เอาตัวมันส้มบ่ใบนี่ฮะ ไอ้เบิดแนวอยู่นี่ ไอ้เบิดเลยเดี๋ยวนี้
เอาเบ็ดออกเลย
เออ ซุมมันถือเบ็ดมื้อเช้านี่
ตัวนี้ลงไปมันนี่ ตัวนี้นะ
มันมีสามตัวเนี่ยตัวที่ใส่เบ็ด
ปวดโอ้ผลงานมื้อนี้ บ่าวแดนจับได้จักตัวนี่บ่าวแดน
ไม่รู้
บ้าวแดงผ้าสวบ บ้าวแดงผ้าสวบบ่
อย่างเล่นไปซื้อเหล้าดิ
เออ
เราก็เลยหับลูกมันนั่นตัว
ขาดแนวเกียร์บ่ได้เด้อ
เบ็ดมันอยู่ใส่กันเทศ
ต้องไปเติมน้ำมันมัน
ลายเราเป็นลายแล้ว เข้าไปนี่ได้อ้วยหาแล้ว
ก็ขอ คนละ2-3ไหลนะครับ
ต้องมาขี้ข้านไปเนาะฉันบ่ซื้อใส่ขวดมา
คนละไหลนะครับ
อันเป็นข่อยว่า
หนึ่งวะ
ที่มากับบ่กิน
อ้าว
ไปไปไป
ก็ยังว่าเนาะ ถือว่าสิจะกลับขึ้นไปเพื่อ
เดี๋ยวยังมาเดี๋ยวเอาพื้นใส่พื้นใส่ในวุฒ
นี่นะ ใส่แก๊ปครับ
ขี้ข้านกลับขึ้นไปแล้วเราตั้งใจไปหับลูกมันนั่นแหละ เห็นมันกดเอาลูกมันมาให้ งานลูกไม่กินต้มอะไร
กราบสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำ
ดูกับหูหุ่มแต่ฮักตัวนี้
คั่วปลาไหลนะครับ จังหวะนี้ครับ ดังไฟครับดังไฟ
บอกลูกเลย
อ่าก็ขึ้นว่า
ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กด Subscribe
ขอครับ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์
กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
กดกระดิ่งแมว
เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้ง
กดกระดิ่งแมวแกง
ต้มเป็ดพี่น้องต้มเป็ด
ต่อไป
เอารีวิว บ่าวแดน เฮ็ดจังใดแหน่ เอาปลาไหลลงหม้อติ เออปลาไหลลงหม้อเฮ็ดจังใดบัดนี้
อันดับแรกกับบนหมอลงไหลก่อน อ่ะนั่น
นั่นคุบแม่คุบแม่
มึงได้กี้แล้วมึงได้กี้แล้ว
ข้าวออกมาเด้อมัน น้ำร้อนฟงใส่มัน
นี่ครับนี่ครับ อะไร
แดนเมาทับพี่ไปให้พ่อโจแดน ทับพี่ตีโย
ก็ใส่ลายเติบไปเลยตัวบ่พอจังเอาใส่อีก
สัพพิ ติโย
พักนั่นล่ะ
วิวัช
ส้มไปส้ม
ชัน สัพพะโร
โอ้ยน้ำมันยังน้อยโหดโอ้ยมึงเทศหาแม่งที่พวกนี้
ล่างไปเดี๋ยวเอาไว้ก่อนจะเฝ้า
โอ้ย
โอเปลี่ยนจะเฝ้าไม่ใช่กัน
เอาข่อยเอาไปจี้เด้
พอเก่าทับพี่ตีโยไปให้หมอกระเทียบนั่นน่ะ
เฝ้ากัน หยิบเปลี่ยน
นี่เด้อข่อยไว้ท่านนี้เด้อ
แดนกินขนมเส้นใส่น้ำปลาป่ะแดน
เอาออกอีกแล้วเรียน
ออกคักออกแม่ถึงว่าเสลาวัดที่นี่ จับไปวุด
แล้วก็บ่เสียบมัน
เอา
ไม่ละอาจจะเสียบ
เอา
ว่าเป็นหัวกูบอกเอาน้ำปลามากกูให้น้ำปลา
ว่าไงจะของมาใส่วะ
นี่ไปจับข้าวไว้เลย
แดนกินหม้อขนมเส้นใส่น้ำปลา
เดี๋ยวครับ จับให้เราก่อนเราบอกว่าอย่าฝ่าใส่
บัวครับบัวเดี๋ยวครับ
เอาไว้ ออกอีกแล้วเดียน
เอาไปวุดให้มันเลียเขากองไฟหลด
พี
เอาหมอก็บ่มี
โย ลวกอันนี้บ่
ออกอีกแล้ว
ไปออกไป ออกได้ ออกไป
โอ้ย
ใช่ไหม
เอาไปล้างแล้ว มันมืนๆ ว่ะ
ล้างแล้วเดี๋ยวนี้มันจะตุ่มเลยเนี่ย
โอ้ย เต็มหม้อครับ เต็มหม้อ
เต็มหม้อ เต็มหม้อ
กินนิ่มๆ เฮาอย่างมึงอ่ะ
โอ้โห
ดันไป ดัน สองดัน
ไอ้บ้า เต้นได้เต้นแน่เนาะมึงเนาะ
โอ้ ตัวนี้ตื่นเขาคือเขาว่ะ ออกแล้วแดน
กูไม่อยากทนกับมึงแล้วนะ ห่วย หาตัดใหม่มา
อย่าดราม่าเด้อครับ อย่าดราม่าเด้อครับ เป็นการหาอยู่หากินถ้าคนอีสานครับนี่
สงสารแถมสิว่า
โอ้ย ไอ้หวาน
ในเฟซ
เอ็กซเรย์แล้ว ล้าง เอาไปล้างเลยแดน
น้องกูได้บ่กิ๊กความ
ความนะ บ่อยู่ คนบ่อยู่
เนี่ย ลักเลย
เอาเล่นเจ้าเนาะ
โอ้ย ว่าแต่โคมันเอาเด้อ เอาตัว
จับเลย เอามือนั่นน่ะจับ ไปเคลียร์ให้หยังเดี๋ยวนี้
มันฟาดด้วยแดน
มึงงานตายแท้ ตัวนั้นแข็งก็ดื้อแล้วน่ะ
ได้หลายตัวติดิ
ก็สิเคลียร์ เคลียร์ตัวนี้ นี่ นี่ นี่
อยากตายบ่
ว่า
นี่ทางหนึ่งของเรายังไม่ได้เลย เก่งทางหนึ่งก็ยัง
น้ำกินเขายังบ่ เบิ่งดูแดน
ยังบ่แดน
ขนาดปรุงไหม
ยังอยู่ เต็มอยู่
ได้ล้างจังหวะนี้ค่ายให้
ว่ากำลังต้มอยู่สุกแล้วปรุงให้ได้นี่
เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว โอ้
มันแล้วมันได้ดอก
เออ มันมีก็ได้กินตะควัน
จานนึง
มีแต่ควันเดียวหางไป
มา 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 บัดนี้
มีแต่ควันนั่นเหรอวะ
หัวมัน
ได้หม้อหนึ่งพอดีเลย ต้มตัว
ถ้วยเท่าไหร่
กำลังที่เขาใส่เขาเนี่ย
ใส่ซ้ำ
เออ ใส่ซ้ำ ใส่
อันนั้นอย่าเอาไปเจียม ฮะ อย่าสิใส่นี่ อย่าไปใส่ปลาไหล ไม่เอาซ้ำอย่างนั้นใส่
โอ้แหม่งสุดเลย
เอาอันนี้ออก เอาซ่อน
ได้ขายดีว่ะ เออ โอ้ย เสียดายต้มปลาไหลเนาะ
เบิด ล้าง ล้าง
คว่ำทิ่มเว้ย
กำลังนี่ปรุงกินได้เด้อเนี่ย
มาบ้านของเขาไม่กองนึงอยู่นี่น่ะเด้อ
ติดผมหัวอยู่จังซี่
ของเขาหายอยู่ตรงไฟไม่พอดู
นี่เอามาหมดดี
เอาผ้าไม่กองนึงนี่
รู้เรื่องเลย ใช่ ไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ปวด โอ้
โอ้ มันขวดบ่
จนเปื่อยเลย
มันขวดเบิดแล้ว ซื้อมา 20 บาท กินมาทางเหมือนละพังบาทแล่น 200 บ่ผ่อนจักเทื่อ
เอาไว้นั่น อย่าเรียกว่าออกสิมาเนาะเฮียพี่ โอ้ย
ถิ่มจ่งไว้เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ มันหกอันเนี้ยอยู่
พี่ดอกเดี๋ยว
ว้าย บ่มีผ่อนนี่ว่าโค้ง บ่มีผ่อน บ้านว่าโค้ง โค้ง โค้งนี่พ่อ บ้านนั้นโค้งก็บ่เป็นหยังดอก บ่ไปดอก ไกลโค้งไปดอกเนาะ
เอ้ย เจ้าเหยียบเบรกบ่นั่น
ปัดขึ้น
อันตราย อันตรายเด้นั่น
เอ้ย อันตรายจังได๋เนาะ
คนกันนี่
ยืมข่อยบ่มีใจ
มีแต่หัวเข่าแตก
เออ มีหัวเข่าแตก
เอาไปปิ้นเผานี่ชั่วไปปีนไปอันใต้เฮ็ดแหม่ ตีลังกาเอาไปคว่ำรถไปเลยเนาะ
ร้อยกับรถดังเป๊บ ลูกขึ้นดอกบัวตั้งหน้าสองดอกพอดีเนาะ ดอก
ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้วเนาะ ตายจังได๋
กีตะลวกเนาะ
รถไว้ดีผู้ใดผู้เอาไปทิ่มไว้สองดอกพอดีเนาะ
รถเล็กๆ กันแม่
ตายแล้วเด้อว่าดอกบัวสองดอกนี่กูสองคนนี่
รถแม่นหมื่นแม่แข้งได้แงกได้ก็บ่ไปเนาะ ก็แข้งบิดได้
ไอ้ตัวมีดบ่ตกชักแต่เบิกข่อยเนาะ ไปใต้เห็ด หมดเห็ด
บเลยเนาะ
อยู่ไปไป อยู่ไป ดึงไป
แป้น
ไปครับไป
แผ่นก็มีสองแผ่นสามแผ่นเด็ดแป้น
เอาคนละบ้างเอา
คอยย่างเบิ่งนะ บ่เป็นหยัง เลี้ยงกันนะ
มา มา มา
มา มา นั่งใช้เจ้า
ใกล้กัน
ก็ได้เวลานั่ง
มา มา มา
เขาว่าวุฒิมา แดดมาแม่
กินมาแม่
บ้านกินบ่
กินมาเสีย
ว้าว วันนั้นมาคือบอกกับกล้องเขามาคือว่าบ้านบ่กินดอกบ้านไปไหนนะมึงแดดถึงมา มา เข้ามาลูก
เอาไปให้ติ่งตวงได้ไหมล่ะ
เข้ามา เข้ามา
เอาไปทางนู้นนะเอา
เออ มา มา เข้ามา นั่งแดดขึ้นมา
ขึ้นมาแดน
โอ้ ลูกทุ่งเลย
กองนึงมาได้ไหมเก่าก็ได้
มาแม่แดน
ลูกทุ่งเลยมื้อนี้
ถ่ายควนมึงเนี่ย
นักอยู่บ่นี่
มา มา มา
เขาไป
ถ่ายควนมึงเนี่ย
ไม่ได้กองเขา
จะจกเขาออกไป
ไป
จกลง
ขึ้นมา แดนขึ้นมา
เหงือบเลยนั่น
พี่อยู่พี่แป้นที่กูใช้ดีแล้ว
บ่มีปัญหา นั่งเอง
หมู่เจ้าตัว คันเอาปลาไหลลุยเบิดมื้อแลงก็สิได้เอาไปอุ่นคือเก่า ก็ต้องจกให้หมู่เจ้าตัวเนาะ
ขึ้นไปหันมื้อแดน
ขึ้นมา ขึ้นมา
โอ้ย ไม่สิเป็นหยัง
บ่มีปัญหาดอกบ่
แม่วุฒิ แม่นั่งใส่เจ้า
เอาว่าเดี๋ยวเขากูสดแก้วเนี่ย
วุฒิมาชิมเอามึงนี่วุฒิ
วุฒิมานั่งพี่
เออ มา มา
ชิมเอามึงนี่
ปวด มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
ตวงก็มาห้องหลายแต่ตวง
เอาก็ว่างเขาน้ำนั่น ว่างเขาน้ำนั่น
แดนยังก็มา เดี๋ยวมาบักแดนนะ มายังไม่ เออ ถอยมาอีก เออ
ปวด
แล้วก็ไม่บักแดนยังเข้ามา เท้าเอานะ ท่านเท้าเอาตัวมันน่ะ เนี่ยสองเขาอะ
ครบอยู่ดอกเนาะ
โอ้ เหลือ เหลือสอน
เอา
แดนได้เนี่ยเขาอ่ะ
นี่แม่กินนี่แม่จวบ นี่จวบเจ้าไปยังไกลเถอะ นี่แม่ ถ้วยนี่แม่ ถ้วยนั้นหื้อหลายเด้ มันหายากดิ
มันเหือหลาย
พ่อ พ่อ พ่อ
มันมีตอนปลาไหลบ่ มันมีแต่เหือ มันมีแต่งาใหม่เด้
ไม่แน่เลยเด้อ
เห็นไหม
มันงาใหม่
สุดยอดอ่ะ
มันฮะ
ข้าวเอาอย่างข้าวอืม